นี่ค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย เดี๋ยวยายเราจะตัดเอา อันอยู่ตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาต้นนั้น ดูยาง ดูยางเขายังมีขนอยู่เลยค่ะ โอ้ ขน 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 เดี๋ยวเอาตัว เอาลูกนี้อีก เนี่ยค่ะ เราจะพาเก็บ <laughs> เขาเป็นขนค่ะ ค่อนข้างจะเอา ยายไม่อยากจับ ได้ละสองลูก ลูกนู้นอีก เนี่ย ยายไม่อยากจับ ยายไม่ได้ใส่ถุงมือ ตัดใส่ ตัดไม่ให้มีขั้วจับเลยยาย <laughs> เดี๋ยวจะตัดลูกนี้อีกนี่ นี่ค่ะ อันนี้ตัดตรงนี้ได้หลายลูกแล้ว เดี๋ยวจะพาตัด ฝัก ข้างล่างตัดแล้วนี่ นี่ค่ะ ฟักนั้น อันนั้นลูกเล็ก เขาชอบนอนอยู่ที่พื้น นู่นค่ะ ตรงนู้นก็มีอยู่ที่พื้น เนี่ยค่ะ แต่ยายจะเอาลูกนี้ เนี่ยลูกนี้ให้หล่นตุ๊บลงมาเลย ตัดก่อน ได้เยอะแล้วแหละ แต่ลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่ หนึ่ง สอง อุ้ย ตัดซะหล่นลงมาเลย พอแล้วค่ะ ได้ครบแล้ว อันนี้ยังอ่อนอยู่เลยไม่เอาดีกว่า อันนี้เขาก็พันอยู่นะคะ ลูกเดียว ขอบคุณนะคะ ที่รับชม อันนี้ก็ นี่ค่ะ ท่านใดจะไปฟักเยอะมาก ต้นเดียวนะคะเนี่ย ต้นเดียว ขอบคุณที่รับชมค่ะ